ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ อาจารย์เช้าชาแนลมาพบกับท่านแล้วครับ วันนี้มาตามหา ยาอายุวัฒนะนะครับ ต้นที่เห็นอยู่นี้ เป็นต้นกระถินเทศนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้นมาถ่ายไปเฉยๆครับ แต่วันนี้มาเก็บเอาไปทำยาครับ ต้นกระถินเทศนี่นะครับ ปรากฏว่า รากของเขาเนี่ยนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะ นะฮะ เราได้รู้จักใบนะครับ รู้จักดอกรู้จักผลแล้ววันนี้ผมมาเก็บสองอย่างครับ นี่ดอกเขาครับนี่นะฮะ แล้วก็นี่คือใบครับ นี่คือใบนะฮะ อยู่ใต้ต้นเขานี่กลิ่นกระถินขึ้นเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นแรงพอสมควรนะครับ ผมเพิ่งเจอที่นี่แล้วก็ ต้นนี้เนี่ยก็ยังถือว่าต้นไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเก็บสมุนไพรนะครับ นี่ครับผลเขาซึ่งเนี่ยพอลงดำนี่แห้งแล้วนี่นะครับ ผมได้แล้วแห้งอย่างนี้เนี่ยเราเก็บไปไว้เลยนะครับ หรือเก็บผลแก่เอาไปตากแห้ง เพราะว่าเมล็ดข้างในเขาก็เป็นยาเหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็ หาไม่ค่อยง่ายแล้วครับกระถินเทศนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เมล็ดสิอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นฝักนะ ในฝักนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 เมล็ดนะครับ ซึ่งก็เป็นยาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะ ขุดเอารากนะครับ ซึ่ง ก็ได้เห็นลำต้นแล้วนะครับลำต้นเขาประมาณนี้ครับ จริงๆต้นเขาจะใหญ่กว่านี้ฮะแต่นี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูรากครับนี่ได้เจอรากแล้วครับ รากของเขานี้เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ แล้วก็ประกอบยากับตำราอื่นๆ กับตำรับอื่นๆได้นะครับ นี่ยาวขนาดนี้ วันนี้ผมจะเอาไปแค่นี้ครับ เพราะว่าเอาไป ทั้งใช้ในทั้งสดทั้งแห้งนะฮะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ นะแก้วัณโรคได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูแล ทรวงอกดูแล ระบบ เลือดลมหายใจเป็นยาอายุวัฒนะเจริญอาหารได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาราก ไป แล้วก็วิธีเอารากต้นไม้นะครับ ก็จะเอาแค่รากเดียวฮะนะเอาแค่รากเดียวจริงๆเขามีหลายต้นแล้วก็มีรากเยอะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปแค่รากเดียวครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เขาตายลงนะฮะให้เขาได้มีรากอื่นได้ช่วยหาอาหารให้ด้วย เราใช้ประโยชน์แค่รากเดียวก็พอนะครับ นี้รากกระถินเทศนะครับ ซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะ นะท่านถ้าไปเจอนะฮะกระถินเทศก็คือกระถิน มีหนามนั่นเองนะครับ เนี่ยหนาม เนี่ยสัญลักษณ์ของกระถินเทศเลยนะครับเนี่ย หนาม เนี่ยต้นจะคมมากนะครับเนี่ยครับ เนี่ยคือสัญลักษณ์ของเขาเป็นกระถินเทศจะเป็นแบบนี้ครับใบก็เหมือนกระถินยอดก็เหมือนกระถินดอกก็เหมือนกระถินแต่ดอกจะใหญ่กว่า ดอกจะใหญ่กว่านี่คือลักษณะนะครับวันนี้ผมมาเอารากเข้าไปครับเป็น ยาอายุวัฒนะนะครับ ท่านใดสนใจยาอายุวัฒนะขนานกระถินเทศนะครับ ก็ไปหา ได้ครับยังพอหาได้ฮะกระถินเทศตามป่า ตามหัวไร่ไปนายังพอมีครับ เอาละครับอาจารย์เช้าชาแนลวันนี้พบกับท่านแค่นี้ครับยาอายุวัฒนะขนานเอกอีกขนานหนึ่งครับ รากกระถินเทศครับ สวัสดีครับ